เองไปอ่าเข้าเข้าร้านที่หลังแรกที่ติดกับรั้ววัดอุทัยใช่ไหม เองไปคนเดียวหรือไปกี่คน ไปคนเดียว เองเข้าเองเข้าทางไหน ทางหน้าต่างที่แรกงัดหน้าต่างก่อนใช่ไหม หน้าต่างที่บานแรกใช่ไหม อ่าแล้วก็ไปค้นข้างล่างเอาเอาทองในตู้ใช่ไหม ตู้ตู้ผ้าข้างล่างใช่ไหม แล้วจากนั้นขึ้นไปรื้อของข้างบน แล้วเองออกทางไหน อ่าแล้วเองเองออกทางไหน ในครัว ใต้ซิ่ง ที่รูเล็กใช่ไหมเออเอาโอเคถูกต้อง
ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ นี่เป็นคลิปภาพเหตุการณ์ตอนที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองสงขลาไปจับนายวิษณุอายุ สี่สิบห้า ปีที่ห้องพักในรีสอร์ทแถวแถวขนส่งใหม่ในเมืองสงขลา วิษณุเขาเป็นบุรุษนิรนามครับ ไม่มีบัตรประชาชน ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่มีบัตรคนจน อยู่สงขลาเขาเรียกวิษณุ อยู่บ่อตรุเขาเรียกมาริโอ ชอบกินโกโก้กับโอวัลติน เวลาฟินฟินก็ไปนั่งกินไอติมลุงเดิน ที่ริมเล นั่งแลนางเงือกอยู่ที่แหลมสมิลา พระอาภัยยังไม่มา พระอาภัยยังไม่มาวิษณุถูกจับพร้อมกับนเรศอายุ สามสิบ ปี หรือว่าโบ้ครับ เป็นเพื่อนกัน เพราะว่าเข้าไปลักของในบ้านหลังหนึ่ง แถวแถวถนนไซบุรีเมื่อช่วงสองทุ่ม คืนวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ได้เครื่องประดับทองและเพชรไปหลายรายการเลยครับ เช่นสร้อยคอทองคำหนึ่งเส้นแหวนทองหกวง จี้หูทอง จี้หูเพชร เจ็ดวง นาฬิกาหนึ่งเรือนครับและที่ทั้งสองคนต้องถูกตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองสงขลาจับได้นะครับ ก็เพราะว่านเรศหรือว่าโบ้โบ้จริงๆครับ โบ้มันมีบ้านอยู่ใกล้ๆกับบ้านที่วิษณุเข้าไปลักของ แล้วอวดรวยครับ โชว์โบ้ โชว์เบี้ย โชว์ทอง สายข่าวก็ส่งซิกมาว่าโบ้ชอบโชว์ ชอบอวดรวยแปลกๆครับ ช่วงนี้ก็เลยไปตามตัวมาสอบสวน ก็บอกว่าวิษณุซึ่งเป็นเพื่อนกันครับ ให้ช่วยเอาทองไปขาย เพราะว่าไม่มีบัตรประชาชนได้เงินมา สองหมื่น กว่าบาท มาแบ่งกันกินแบ่งกันใช้แบ่งกันไปซื้อยามาเสพ ยิ่งวิษณุที่เพิ่งออกจากหรางได้สิบวัน หลังจากที่ติดคุกคดีลักทรัพย์มาสองปี พอได้เงินมาก็พาไปตีหม้อครับ ตีติดต่อกันเลยครับ สองวันสองคืน เปิดรีสอร์ทนอนเหลืองอยู่ในห้องครับ ทำเผื่อครับ คนมันยังเบี้ย พอถูกจับตำรวจก็พาวิษณุไปทำแผนที่บ้านเกิดเหตุ ก็บอกหมดเข้าทางไหนออกทางไหน ไอ้ตอนออกนี่สิครับ มุดเข้าไปหลังซิงค์ล้างจานออกไปทางรู ตอนมาเข้าทางหน้าต่าง ตอนออกมุดรูหนีครับ ไปดูภาพครับ
เข้าทางไหนหน้าวัด
ครับเข้าทางหน้าวัดครับ
หน้าวัดแล้วมายังไงรถหรือว่าเดินมาหรือ
เดินเดินครับ
ฮะ
เดินครับ
เดินมาแสดงว่าบ้านยังอยู่แถวนี้เหรอ
ครับ ครับไปที่ครับ
อยู่เตาอิฐนะก็แสดงว่าบ้านอยู่ใกล้ๆที่เกิดเหตุนะแล้วก็อาศัยว่าปีนเอ่อเดินเดินเข้าวัดแล้วปีนกำแพงเข้ามาพอปีนปีนเข้ามาเสร็จแล้วทำไงต่อ
ครับ อ่างัดครับ
งัดบานเกล็ด
อ่ะ
งัดออกเกียร์นะ งัดสามบานแล้วแล้วก็ไงลอดเข้ามาเหรอ มาคนเดียวใช่ไหม ออกทางนี้นะ
เรายังมีโจรอีกหนึ่งท่านนะ
อ่าแล้วยังไงเปิดยังไงเอาไม่ได้ล็อกกุญแจใช่ไหม
เดี๋ยวพอหลังจากเสร็จ
แล้วก็มาด้านหลังนะครับ
มันงัดตรงนี้ครับ
มาด้านหลังแล้วก็อันนี้ล็อกอยู่ อ๋อลอดลอดออกทางรูนี้นั่งนั่งไป
รูนี้
นี่นี่มันยังเป็นรอยงออยู่เลย
มันรอดยังไง
ตัวตัวมันเล็ก
เออ เอาเองลองลอดให้ดูดิเอาลองลอดให้ดู
รอดยังรอดยังไงอะ
เออเองลอดไปยังไง ทำยังไง ทำไปเลย
อ๋อ
เข้าไปเลย
อ๋อมาทางนี้ครับ
โอ้
อ๋อดัดกลับแล้ว
อ๋อ
เขาดัดเหล็กนะครับแล้วเข้าทางนี้ครับ
ไอ้ลองลองลอดที่เองลอดได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
น่าจะไม่
ลอดได้ไหม
ได้ได้
ได้ลอง
อ๋อรอดนะ
ลองทำดูลองทำดู เอาไขกุญแจมือก่อน
เออฝีมือ โอ้โห
ที่ช่องเด็กดัดนะครับดังนั้น
เอาลองดู
ดูครับ
รอดแล้วอย่าไปนะ
เองทำยังไงเองทำเองเลยทำ
เอาเลยอ่ะ
ทำเองเหมือนเหมือนวันที่ก่อเหตุอ่ะ ฮะ
เขามัด
อ๋อมัดแล้ว
แกะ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 
ให้มันทำเอง
อ่ะ
เอาทำยังไงทำยังไง
อ๋อ เบาเบาเบาของ
เบาทิ้งแล้วมาครับก็ดัดเหล็กดัดตรงนี้ครับ แล้วก็เข้าทางนี้
เอาลองรอดไป
ที่กันข้างวัดข้างวัดไทยครับไม่ใช่หลังวัดข้างวัดเลยครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้ได้จริงเว้ย
สุดยอดจริงครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ระวังพี่น้องก็ช่วยโปรดระวังด้วยนะครับนี่คือเส้นทางของโจรแท้ๆเลย
ได้จริงเว้ย
โจรแท้ๆเลย
เขาบอกแล้วว่าโจรมันต้องตัวเล็ก
อ้าวแล้วเสร็จแล้วไปไหนต่อ
แล้วก็
ออกไปทางไหน
เริ่ม
หลังจากที่ทำแผนเสร็จนะครับ ก็พาวิษณุไปขอโทษขอขมาเจ้าของบ้านนะครับ ซึ่งเป็นคุณป้าอายุ หกสิบเจ็ด ปี ไปดูภาพตอนนี้ครับ
ผู้กองผู้กอง
จะพูดอะไรพูดตอนนี้
ผู้กองกอง ยิงข้างหลังไปยิงข้างหลัง เอาจาก
จำกันไม่ได้เลยที่อยู่บ้านยายพิษนั้น ก็เธอก็ยังมาติดจาก หลานยายพิษนี่ไง
ก็ สำคัญที่สุดคือ มึงก่อเหตุมาหลายครั้งแล้วหลายที่แล้วนะหยุดได้แล้วเพราะถ้าไม่หยุดเดี๋ยวได้เจอกันอีกนะแล้วแล้วมันไม่ใช่คดีเดียวอีกหลายคดีเราเอ่อลองมีพยานหลักฐานนะมีพยานหลักฐานอีกหลายคดีเลยสี่ห้าคดีนะ ไม่เป็นไร นะแต่ในคดีนี้คดีนี้รับนะ โอเค
ครับอยากขอบคุณนายตำรวจไหมครับสามารถจับตัวได้รวดเร็วครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ด้วยทำงานได้รวดเร็วแค่ไม่กี่วันพูดง่ายๆพอเช้าตอนบ่ายมาแล้วตอนเย็นก็จับได้เลยค่ะขอบคุณทุกๆ
ครับครับครับขอบคุณครับ บัตรประชาชนนี้เรามันไม่ไม่เคยทำเลยเหรอ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ที่มา
ที่มาใช่ไหม
เราไม่ได้ขายแต่ว่าเราไปให้เพื่อนขายทำไมเราถึงไม่ทำไมเราถึงไม่เอาไปขายเพราะว่า ไม่มีบัตรประชาชนใช่ไหมก็เลยขายไม่ได้แล้วก็เพื่อนที่ให้ไปช่วยขายเนี่ยเขารู้ไหมว่าเราลักมา ฮะ ไม่รู้ได้ยังไงอ่ะจะเอาทองที่ไหนมาเจ็ดบาทถามดิเออสภาพแบบเนี้ยจะเอาทองที่ไหนมาเจ็ดบาท ถูกไหม เออไม่ได้บอกใช่ไหมแล้วแล้วขายได้เราแบ่งเขายังไง เอาเขาเป็นคนขายเขาแบ่งให้เราเอาแล้วเราเป็นคนลักเขาเป็นเขาเป็นขายตกลงคนขายแบ่งให้คนลัก แล้วจะบอกว่าไม่รู้ได้ยังไงแบบนี้
ตอนแรกผมไม่ได้บอกเขาว่าผมรับมา
อ่าแต่ตอนหลังบอกใช่ไหมตอนหลังบอก ให้เขาไปเท่าไหร่ทองขายได้เท่าไหร่
ผมไม่รู้ว่าขายได้แต่แต่ก็
เขาให้เราเท่าไหร่
ผมว่าสองหมื่นกว่าบาท
ให้เราสองหมื่นกว่าบาท
กินกำไรจัง
แล้วสองหมื่นนี่ไปอยู่ไหนหมดแล้วตอนนี้ กินกินยังไงอ่ะสองสามวันสองวันยังกินสองหมื่นเลยเหรอ เอาไปเที่ยว เที่ยวเที่ยวไหนบ้างเที่ยวผู้หญิงไหม เที่ยวเที่ยวผู้หญิงใช่ไหม ผู้หญิงนี่คือซื้อกินหรือว่ายังไง ซื้อกินเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพาไปที่ซื้อนะ
หลังถูกจับนะครับตำรวจก็แจ้งข้อหาวิษณุลักทรัพย์และก็เสพยาส่วนโบ้นเรศถูกข้อหารับของโจรและก็เสพยา ชาวบ้านบายใจตำรวจก็บายใจครับแต่ว่าไอ้ที่ไม่ค่อยบายใจก็วิษณุนี่แหละครับที่ต้องกลับเข้าคุกอีกครั้งส่วนเพื่อนโบ้ก็เสียค่าโบ้เพราะว่าชอบโชว์รวยพากันซวยทั้งสองคน